สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวแม่ตา matahomecook วันนี้เราก็มีเมนู ปลากระพงผัดผงกะหรี่มาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผม สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ก็จะมีเนื้อปลากระพง น้ำพริกเผา ไข่ไก่ นมข้นจืด ผงกะหรี่ กระเทียมสับ พริกดอกใหญ่หรือดอกเล็กก็ได้นะครับ หั่นแล้วก็ต้นหอมกับคึ่นช่าย หอมหัวใหญ่ และสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องปรุงรสต่างๆครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนี่เราเตรียมเอาไข่ไก่แล้วก็นมข้นจืดมา ใส่รวมกันแล้วก็ตีให้เข้ากันก่อนนะครับ เตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มผัด นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จัดการตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันร้อนก็ จัดการใส่กระเทียมสับลงไปผัดนะครับผม ผัดกระเทียมผัดไปสักครู่หนึ่งครับ ให้กระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วก็ จัดการใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งครับ แล้วก็ใส่นมข้นจืด นี่ครับ ใช้นมข้นจืดในการผัดนะครับ ผัดกับตัวของ ผงกะหรี่นะครับ ใส่พอประมาณนะครับสำหรับนมข้นจืดเนี่ย นี่ครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำพริกเผานะครับ ประมาณ1ช้อนชาครับ แล้วก็เหยาะพริกไทยป่นลงไปนิดนึง ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ นะครับ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันหอยครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำตาลประมาณ2ช้อนชานะครับ นี่ครับ แล้วก็ คนให้น้ำแกงมันเข้ากันดีนะครับ ตั้งไว้จนน้ำแกงเริ่มเดือด จากนั้นก็นำเนื้อปลากระพงมาใส่ครับ สำหรับตัวเนื้อปลากระพงนี่ถ้าใครหลายท่าน อาจจะชอบแบบทอดก่อนก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราใช้เนื้อปลากระพงสดมา ผัดเลยทีเดียว นี่ครับ ใส่แล้วไม่ต้องไปคนอะไรเขานะครับ ให้เขาเซ็ตตัวให้ดีก่อน นี่ครับ กลับด้านครับ นี่ครับ แล้วก็ตั้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ พอเนื้อปลากระพงเริ่มสุกเราก็จัดการใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ผัดเบาๆผัดช้าๆนะครับไม่ต้องรีบครับเนื้อปลาจะเละได้ นี่ครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จัดการใส่ พริกครับอาจจะเป็นพริกสดก็ได้นะครับอันนี้เราใช้พริกดอกใหญ่ครับ แล้วก็ต้นหอมกับคึ่นช่ายนี่หั่นรวมกันเลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยไข่แล้วก็ นมข้นจืดที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อตอนขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ลงไปแล้วจากนั้นก็เริ่มผัดได้เลยครับผม ตัวของไข่นี่จะทำให้น้ำมัน แห้งลงนะครับจะทำให้เกิดความเข้มข้นขึ้น นี่ครับ ดูนะครับแป๊บเดียวน้ำก็แห้งเลยครับ เราก็ผัดไปให้มันคลุกคลิกอย่างนี้ครับนิดๆนะครับ ผัดไปแป๊บเดียวนะครับดูให้แค่ผักเริ่มเฉาก็ โอเคแล้วครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็จัดการ ปิดแก๊สตักลงเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูปลากะพงผัดผงกะหรี่ เช่นเคยนะครับครัวแม่ตา matahomecook ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ